สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่ม
สวัสดีค่ะ
4 ย่อย 4 ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ บุญพัสวัสดิ์สาขาการบัญชีค่ะ
ดิฉันนางสาววลินทร์วงงาม สาขาการบัญชีค่ะ
ดิฉันนางสาวรุจิบา พิริยะ สาขาวทบเกษตรค่ะ
นวัตกรรมของกลุ่มเราคือ ลูกบอลน้ำกินได้
ลูกบอลน้ำกินได้
แกเราทำยังไงกับขวดพลาสติกพวกนี้ดี
เรามาหาวิธีลดปริมาณขวดพลาสติกกันไหม
ได้ งั้นทำลูกบอลน้ำกินได้กันหรือเปล่า
โอเค ได้เลย
ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันโลกของเราเกิดปัญหาขยะล้นโลก และมีจำนวนขยะพลาสติกเป็นจำนวนมาก เราจึงหาวิธีลดขยะพลาสติกโดยการเปลี่ยนการบรรจุภัณฑ์จากขวดพลาสติกเป็นลูกบอลน้ำที่ย่อยสลายเองได้ค่ะ เพื่อให้สามารถกินได้ทันทีและลดปริมาณขยะขวดพลาสติกได้น้อยลงจนไปถึงทดแทนได้ และลูกบอลน้ำ ยังสามารถย่อยสลายเองได้ภายในระยะเวลา 4-6 สัปดาห์ วัตถุประสงค์คือเพื่อทดแทนและลดปริมาณในการใช้ขวดพลาสติกที่เป็นปัญหาใหญ่ และเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1. แคลเซียมคลอไรด์ 2. โซเดียมแอลจิเนต 3. น้ำ 4. ชาม 5. แม่พิมพ์น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ 6 ช้อนค่ะ
ค่ะ ในส่วนของวิธีการทำนะคะ เราจะมาผสมน้ำ ที่ใช้กินก่อนนะคะ คือผสมน้ำเปล่า 1 แก้ว ส่วนด้วยผงแคลเซียมคลอไรด์นะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เทใส่แม่พิมพ์น้ำแข็งได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นให้น้ำเนี่ยแข็งตัวเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ทำการผสมน้ำที่เป็นเนื้อหุ้มนะคะ คือน้ำ1แก้วกับ โซเดียมแอลจิเนต1ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็นำน้ำแข็งนะคะที่เราออกจากแม่พิมพ์เนี่ยที่มีผสมของแคลเซียมอยู่ มาจุ่มลงไปค่ะ แล้วก็ทำการนำน้ำค่อยๆ เกลี่ยค่อยๆราดให้ เกิดเนื้อเยื่อหุ้ม น้ำแข็งไว้ค่ะ พอเราเห็น เยื่อหุ้มบางๆแล้วหนาพอใจเราแล้วเนี่ย เราก็ตักขึ้นมาค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ที่น้ำเย็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ อุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ เพื่อให้หยุดปฏิกิริยาของโซเดียมแอลจิเนตนะคะ ค่ะ ทำการกลิ้งๆไปค่ะ แล้วก็ทยอยทำให้หมดทั้งแผงเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้มาเป็นลูกบอลน้ำนะคะ เป็นลูกบอลใสๆขนาดพอดีมือ ที่ออกแบบมาเพื่อสามารถกินได้ทันทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินให้ดูกันนะคะ
ประโยชน์ของลูกบอลน้ำกินได้นะคะ สามารถลดขวดพลาสติก ลดมลพิษ ลดภาวะโลกร้อน และลดการใช้ขวดพลาสติกด้วยค่ะ